สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันสิบแปด นะครับ อยู่กับอาชีวิทางอาร์เซนอลดีครับสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลที่รอฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะอยู่นะครับช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆหลังจากที่ดีล การคว้าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้กองกลางตัวเก่งทีมชาติสเปนจากเรอัลโซเซดัดดูจะเป็นรูปเป็นร่างโดยเดียแอตแลนติกนะครับก็รายงานว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยก็เดินทางมาพูดคุยอย่างเป็นทางการเพื่อปิดจ็อบนะครับในการย้ายทีมมาเล่นให้กับอาร์เซนอลโดยสื่อบางสำนักรายงานถึงขั้นว่าเบอร์เสื้อเนี่ยออกมาแล้วนะครับมาร์ตินซูบิเมนดี้จะใส่เบอร์สามสิบหกแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่มีการชูเสื้อแฟนบอลอาร์เซนอลก็คงจะยังหายใจได้ไม่เต็มปอดนะครับคงจะยิ้มได้ไม่กว้างสักเท่าไหร่ก็อาจจะมีความกังวลอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยซูบิเมนดี้ก็เกือบจะได้ย้ายไปเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับแต่เกิดมีการเปลี่ยนใจในช่วงท้ายซึ่งในครั้งนี้ก็หวังว่าจะไม่มีการพลิกผันอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับโดยสื่อเชื่อกันว่าสาเหตุที่ทำให้ดีล ของอาร์เซนอลในการคว้ามาร์ตินซูบิเมนดี้ลากยาวมาถึงช่วงนี้ทั้งที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ สองสาม เดือนแล้วว่าอาร์เซนอลเนี่ยประสบความสำเร็จในการพูดคุยชักจูงโน้มน้าวให้มาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยยอมย้ายออกจากเรอัลโซเซดัดนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการสักทีนะครับแล้วแถมก่อนเล่นเกมทีมชาติล่าสุดเนี่ยมาร์ตินซูบิเมนดี้ก็ออกมาคอมเมนต์ถึงความสัมพันธ์ที่ดีกับชาบี้อลองโซผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดและมีข่าวมาดริดต้องการจะเข้ามาแทรกแซงดีลการคว้าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้ของอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วข่าวที่ออกมาในช่วงนี้เนี่ยก็ชี้ชัดนะครับว่านักเตะจะกลายเป็นอาร์เซนอล player ในฤดูกาลหน้าแต่ว่าอาจจะต้องรอจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเพื่อให้เข้าสู่ปีงบประมาณใหม่ของสโมสรฟุตบอลซึ่งจะทำให้เรอัลโซเซดัดเนี่ยได้ประโยชน์จากเม็ดเงินที่เข้าสู่สโมสรในช่วงนั้นนะครับ ส่วนทางฟุตบอลลอนดอนก็นำเสนอรายชื่อนักเตะอีกหลายรายนะครับที่จะตามตามกันมาหลังจากที่อาร์เซนอลปิดดีลมาร์ตินซูบิเมนดี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับโดยพวกเขาอ้างถึงเดียแอตแลนติกนะครับที่รายงานว่าผู้รักษาประตูของเชลซีอย่างเกป้าอาริซาบาลากาเนี่ยก็เตรียมที่จะเป็นผู้เล่นอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับโดยนักเตะเนี่ยถูกคาดหมายว่าจะเดินทางไปที่ลอนดอนโคลนี่ของอาร์เซนอลนะครับเพื่อจัดการเซ็นสัญญาภายในสัปดาห์สองสัปดาห์นี้นะครับส่วนในแผงหลังเนี่ย เมื่อวานก็มีรายงานออกมานะว่าเอเย่นของเจอร์ฮาโตเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายแล้วก็ แบ็กซ้ายของ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมรวมถึงทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ย เดินทางมาที่ลอนดอนนะครับภายใต้ข่าวคราวความสนใจ จากทีมระดับท็อปอย่างอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็น่าจะคว้าเอามิลอสเคอร์เคสแล้วก็ปล่อยให้เชลซีกับอาร์เซนอล วัดกันไปนะครับในส่วนของการ เอาชนะใจเจอร์ฮาโต้ ก็ต้องดูอีกไม่กี่วันข้างหน้าว่าใครจะประสบความสำเร็จในการปิดดีลนี้นะครับส่วน นักเตะที่อาจจะต้องย้ายออกไปนะครับก็เป็นโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับที่ได้รับความสนใจจากเอซีมิลานแล้วก็นอกจากนั้นก็มีทีมอย่างฟูลแลมนะครับที่ต้องการจะได้ตัวแบ็กซ้ายแล้วก็มิดฟิลด์ทีมชาติยูเครนรายนี้จากอาร์เซนอลซึ่งก็คาดว่านักเตะจะมีค่าตัวอยู่ราวๆสิบสองล้านปอนด์นะครับแต่ว่าทางฟูลแลมอาจจะพยายามต่อรองให้เหลือสักสิบล้านปอนด์ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็ อาจจะพยายามดึงให้ได้สักสิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับก็ต้องมาดูว่าไม่ว่าจะเป็นเอซีมิลานหรือว่าฟูลแลมเนี่ยจะสามารถพูดคุยเรื่องของราคากับอาร์เซนอลแล้วลงตัวกันที่จุดไหนแต่ถึงยังไงก็ตามนะครับตลาดซื้อขายก็ยังเปิดอีกยาวนานพอสมควรนะครับปิดอีกทีก็หนึ่งกันยายนซึ่งนั่นทำให้ทุกฝ่ายต่างก็มีเวลาและในส่วนการเสริมทัพของอาร์เซนอลเนี่ยนอกจากผู้รักษาประตูที่ก็น่าจะได้เกป้าอาริซาบาราก้ากองหลังเนี่ยดูเหมือนว่าการคว้าเอาเจอฮาโต้มาร่วมทีมเนี่ยจะดูเป็นภารกิจที่ดูจริงจังมากกว่ารายชื่ออื่นๆแล้วก็ดูมีความเป็นไปได้มากซะด้วยนะครับโดยคาดว่าค่าตัวของ นักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้เนี่ยจะอยู่ราวๆสักห้าสิบล้านยูโรนะครับหรือว่าสี่สิบสองล้านปอนด์ส่วนตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยนอกจากมาร์ตินซูบิเมนดี้ที่น่าจะไม่พลาดแล้วเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับการต่อสัญญาของโทมัสปาเตนะครับว่าจะสามารถตกลงกัน ได้แบบไหนนะครับปาเตจะอยู่ต่อเพื่อลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอลหรือว่าจะย้ายไปรับค่าเหนื่อยที่เขาจะได้มากกว่าที่อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอให้นะครับอีกไม่กี่วันก็น่าจะได้ข้อสรุปนะครับแต่ว่าแนวโน้มก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการอำลาทีมไปก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะดึงเอาคริสเตียนนอร์การ์ดกองกลางประสบการณ์สูงของทีมชาติเดนมาร์กวัยสามสิบสองปีเข้ามาร่วมทีมนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าอายุอานามก็ไม่ต่างจากปาเตนะครับถ้าจะเอาคริสเตียนนอร์การ์ดมาก็น่าจะพยายามรักษาโทมัสปาเตเอาไว้ให้ได้น่าจะเป็นไอเดียที่ดีกว่าแต่ว่าก็นั่นแหละในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มทุนปาเตอาจจะไม่ได้เป็นนักเตะตัวหลักในตำแหน่งเบอร์หกอีกแล้วในฤดูกาลหน้าเพราะฉะนั้นก็ หานักเตะที่มีประสบการณ์สูงมาเป็น backup เอาไว้ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามันทำให้สโมสรเนี่ย save เงินจำนวนหนึ่งแล้วก็สามารถไปปิด job ที่ต้องการใช้เงินมากกว่านะครับโดยรวมแล้วเนี่ยค่าเหนื่อยของโทมัสปาเต กับตลอดสัญญาที่เขาจะได้รับกับคริสเตียนนอร์การ์ดเนี่ยอาจจะต่างกันอยู่ระดับหลายล้านปอนด์ก็อาจจะโยกไปเป็นส่วนเติมเต็มนะครับในงบประมาณที่จะยื่นเพื่อซื้อกองหน้าตัวเก่งอย่างวิกเตอร์โยโกเรสหรือไม่ก็เบนจามินเซสโกนะครับซึ่งข่าวที่ออกมาก็สร้างความสับสนได้ทุกวันนะครับโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียก็จะมีคลิปที่ดูเหมือนจะเป็นฝีมือของ เอ ไอ หรือยังไงนะครับมี Here We Go ออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งพอเช็คกับข่าวสารจากทางสำนักข่าวต่างๆเนี่ยก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรขนาดนั้นออกมานะครับอย่างในรายของเบนจามินเซสโกนะครับก็ยังคงนิ่งอยู่ที่สถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับว่าตกลงปัญหาของดีลเบนจามินเซสโกเนี่ยอยู่ที่ค่าเหนื่อยของนักเตะที่เรียกร้องสูงเกินไปหรือว่าค่าตัวที่ทาง อาร์ บี ไลป์ซิก ต้องการมากเกินไปหรือว่าทั้งสองอย่างแต่ถ้าพิจารณาในแง่ของตัวเลขเนี่ยค่าตัวระดับ หกสิบแปด ล้านปอนด์ที่ข่าวระบุว่าทาง อาร์ บี ไลป์ซิก ตั้งเอาไว้เป็นค่าตัวของเบนจามินเซสโกเนี่ยก็ดูไม่สูงเกินไปนะครับแต่ว่าถ้ายังติดแงกอยู่แบบนี้เนี่ยอาจเป็นไปได้ที่ตัวเลขระดับ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ที่เคยมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ดีลนี้ยังเดินต่อไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับโดยความจริงเนี่ยมันก็ยังไม่มีใครที่ทราบแน่ชัดนะครับนักข่าวที่นำเสนอออกมาก็เป็นการพยายามที่จะเสาะหาข้อมูลแต่ว่าข้อมูลจะมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ขนาดไหนเนี่ยหลายครั้งผู้สื่อข่าวที่รายงานออกมาก็ไม่ได้ระบุนะครับเขาก็เพียงบอกว่าแหล่งข่าวของพวกเขาบอกว่าระบุว่าก็ทำนองนั้นนะครับส่วนตัวเนี่ยถ้ามีอัปเดตออกมาบ้างนะครับแหล่งข่าวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าหากว่ามันน่าเชื่อถือมากๆแต่ว่าถ้ามันยังไม่มี reputation ที่ดีพอยังไม่ได้ทำให้เราเชื่อถือได้ก็ฟังหูไว้หูไปก่อนนะครับเป็นทิศทางเป็นแนวโน้มบางครั้งก็อาจจะแบบคนละเรื่องกับความเป็นจริงอย่างในรายของวิกเตอร์โยโกเรสเนี่ยทาง Just Arsenal นะครับก็รายงานว่า Arsenal เนี่ยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับให้กับ Sporting Lisbon เนี่ยได้พิจารณาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับโดย ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็มี ระบุว่ายื่นข้อเสนอไปแล้วบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีสื่อที่น่าเชื่อถือมากนักในการยืนยันว่าข้อเสนอนั้นเนี่ยเป็นการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับอาจจะเป็นการพูดคุยนอกรอบกันซะมากกว่าแล้วเมื่อยังไม่มีแนวโน้มว่าทาง Sporting Lisbon จะพิจารณาก็อาจจะยังไม่มีการยื่นข้อเสนอที่เป็นทางการเข้าไปแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยพวกเขา ระบุว่าข้อเสนอราวๆ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรถึง แปดสิบ ล้านยูโรเนี่ยจะถูกยื่นเข้าไปให้กับทาง Sporting Lisbon ได้พิจารณาอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งก็น่าจะอยู่ราวๆ หกสิบ ถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์นะครับรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการระบุออกมาเพียงแต่ถ้าอ้างอิงจากเรื่องราวที่นำเสนอออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยวิกเตอร์โยโกเรสเนี่ยก็หัวเสียมากนะครับที่ทาง Sporting Lisbon ไม่ยอมให้ความเคารพต่อ Gentleman Agreement ที่ได้พูดคุยกันเอาไว้โดยเขามองว่า Lisbon เนี่ยเลี่ยงที่จะ ไม่ทำตามไม่ทำตามสัญญานะครับแล้วเขาก็ได้แจ้งสโมสรไปว่าจะไม่ลงเล่นให้กับสโมสรอีกแล้วนะครับแม้แต่ลงซ้อมในช่วง pre-season ก็จะไม่ซ้อมอ่า ก็จะไม่ขอมีส่วนร่วมนะครับซึ่งด้วยความสัมพันธ์ที่เคยดีมาตลอดก่อนหน้านี้ความทุ่มเทของวิกเตอร์โยโกเรสก็เชื่อว่าทาง Sporting Lisbon เนี่ยจะรับฟังแล้วก็น่าจะมีท่าทีอ่อนลงแต่ว่าค่าตัวที่ทาง Sporting Lisbon ต้องการเนี่ยก็จะมากกว่าที่ทางเอเย่นของวิกเตอร์โยโกเรสอย่างฮาคานคินติกายาระบุเอาไว้ที่ หกสิบ ล้านยูโรบวกกับ สิบ ล้านยูโรที่เป็น add-on นะครับเชื่อว่าจุดลงตัวน่าจะอยู่ตรงกลางและเราอาจจะได้เห็นค่าตัวราวๆ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับเป็น ทางออกสำหรับทุกฝ่ายตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะเลือกจิ้มคว้าเอานักเตะคนไหนมาร่วมทีมมากกว่าระหว่างกองหน้าทีมชาติสวีเดนอย่างวิกเตอร์โยโกเรสที่ยิงไป ห้าสิบสี่ ประตูจาก ห้าสิบสอง เกมที่ลงสนามในฤดูกาลที่ผ่านมารวม สอง ฤดูกาลก็ยิงไป เก้าสิบเจ็ด ประตูใน หนึ่งร้อยสอง นัดนะครับในการเล่นให้กับ Sporting Lisbon ซึ่งก็มีประเด็นเรื่องของคุณภาพของลีกที่อาจจะถูกประเมินเอาไว้ว่าแข็งแกร่งน้อยกว่าบุนเดสลีกาที่ทางเบนจามินเซสโก้เนี่ยทำผลงานได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูจากการลงสนาม สี่สิบห้า นัดนะครับเอาล่ะสำหรับเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับกว่าที่จะได้ข้อสรุปแต่เชื่อว่าคงจะไม่นานเกินไปใน เบื้องต้นเนี่ยส่วนตัวมองว่าเมื่อสโมสรต่างๆเข้าสู่ปีงบประมาณใหม่นั่นก็คือหนึ่งกรกฎาคมนี้อาจจะมีข้อมูลความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ position ของ Sporting Lisbon หรือไม่ก็ อาร์ บี ไลฟ์ ซิก ออกมานะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ